That were meant.
โอเคก็คือกับวัยรุ่น เดี๋ยวนะ ต้องทำอะไรก่อน ไม่ได้ที่มา2 เดือน3 เดือน โอเคก็ขอกลับสวัสดีวัยรุ่น ไม่ใช่อาวี Roblox ทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับผมใน map ที่มีชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับผม เข้ากลุ่มเขายังวะ อันนี้ map นี้เป็น map ที่ผมเล่น นานแล้วนะ ก็ใครอยากตามมาเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปนะฮะ แต่คนเล่นแบบนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีคนสอนเล่นนะ ถ้าใครอยากได้เครื่องบินตามผมก็ตามเลือกตามผมได้เลยนะ ถ้าใครอยากให้ผมสอนเล่นแบบนี้ก็คลิปนี้2ไลค์สอนเล่นแน่ๆ เครื่องบินไหนดี เอาซู27นี่ไง นี่ เครื่องบินประจำของผมนะ ซู27ซูอะไรเนี่ยแหละซู34ซู33มิกกี้ Save skin สุดสวย โอเค เล่นเลยดีกว่า อันนี้คือวันนี้ผมจะมาเล่นด้วยความไวนะ เพราะว่าแบบไม่อยากทำให้มันแบบเสียเวลายาวนาน เพราะว่าแบบ ที่จริงปกติผมเล่นเรือนะ แต่วันนี้อยากลองเล่นอันอื่นบ้าง อยากลองเปลี่ยนแนวบ้าง ที่จริงผมก็เล่น <laughs> ที่จริงผมก็เล่นเครื่องบินเป็นประจำอยู่แล้วนะ แต่ บางทีผมก็อยากเปลี่ยนแนวบ้าง ก็จะไปเล่น เรือ ทางไหนทางไหนทางนี้ โอเค สตาร์ท ไป รีบเล่น คลิปนี้ผมจะทำเวลาให้มันครบ14 นาทีนะ เพื่อความไวในการตัดต่อคลิป ก็ถ้าพูดไวก็กลับขอไปด้วย ขึ้นบิน กด E ขึ้นบินกันเลย เครื่องบินนี้ผมขอไม่อธิบายอะไรมากนะ เพราะว่าขี้เกียจอธิบาย ปิดเจ็ตก่อนเดี๋ยวน้ำมันหมด ประชาชนไปไหนกันหมด เอ้ย ไม่ใช่ประชาชน คนหายไปไหนหมด ตัดไปตอนเจอคน เอ๊ะ ไม่ ค่อยตัด โอ้ดู อุ้ย อุ้ย อะไร ควันอะไร ผมโชว์เป็นสเต็ป ถ้าใครอยากให้ผมมาแนะนำกลุ่มหรือแนะนำคนที่อยากเล่นแบบนี้ใหม่ก็ แบบมือใหม่ก็ คลิปนี้2ไลค์ ครับ เดี๋ยวแนะนำเลย แต่ถ้าไม่แนะนำก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เกลียดเด้อ ไม่ใช่อะไรนะแบบนี้มันแบบไม่ได้เล่นง่ายๆอ้าวทำไมไม่เจอสักทีวะ หาจุดเกิดที่มันมีคนกัน คนมันไปออกันอยู่แต่โอ้โหอยู่นู่นเน้นๆเลยวะ ซูมออกนะเพิ่มความไว แบบนี้เล่นในโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ โอ้โห เหลือทั้งนั้นเลย จุดเกิดก่อน นี่ อย่างนี้เกิดไม่ได้ น่าจะผวาอยู่นะตรงจุดเนี้ยไอ้นั่นน่ะที่มันโดนล็อกเป้าอยู่ อยากเล่นเรือ สามารถเล่นตามได้นะถ้าใครแบบศึกษาไม่ก็แบบเก่งพวกเรื่องอย่างนี้แล้วใครลองหาดูนะใครรู้สัญชาติอะไรอย่างนี้ เนี่ยหรือใครอยากแนะนำปืนหรือเครื่องบินอะไร แนะนำได้นะตัดไปตอนเข้าใกล้ไอ้นู่น งงนะเนี่ย เก่ง attack attack อันนี้ระเบิดทิ้ง นี่กำลังติดตาม โอเคติดตาม2อัน พุ่งไปแล้ว ตูมไม่โดนมันไม่ใช่จรวดติดตาม จรวดยิงเปล่าๆอ๋อไม่ใช่อะไรนะ ทุกคนผมไปเล่นเรือน่าจะดีกว่า โอเค เล่นเรือดีกว่านะทุกคน เล่นเรือดีกว่านะจ้าไปโล ถนัดเรืออยู่แล้วไงเล่นเรือดีกว่าอ้าว ไม่ใช่แล้วหยุดการขยับตัวนี้ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะแป๊บนึงนะ มาพร้อมโจมตีจุกกูเปิดไฟ ส่งสัญญาณอตรนี่ ห้าวจังเลยวะฮะไอชายนี่ห้าว ล็อกเป้า ไปไหน เรียบร้อย Why attack attack ไม่รอดแน่ๆบอกเลย ปิ้วพร้อมรับความตายที่ไรมาแต่โอ้ยเขายิง flare กันเป็นตู้มเรียบร้อยไม่โดนโอ้โห อันตรายนะเราอะ ทดสอบกัน2ลูก เดี๋ยวนะหยุดก่อนหยุดเรือก่อน หยุดเรือโอเค ที่มันยิง flare กันโคตรมั่วเลยโอ้ย ใกล้ขนาดนี้โอ้โห ping ขนาดนี้โอ้โห ping 100 200ค่อยดู ไม่แปลกใจหน่อย บี ตูม บี ตูม เรียบร้อย อะไรอะ ล็อกเป้าแล้วก็ปรับเป็นเลเซอร์อันนี้อ่านอังกฤษไม่เก่งนะยิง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  มาดูจรวดกันดีกว่าพุ่งตรงไปแล้วอุ้ยอุ้ยยิงจรวดแล้วยิงจรวดแล้วตูม ตูมไม่รอดเอ้ยกุ๊บ เฮ้ยนั่นไงเหยื่อของเราจิ้วจิ้วจิ้ว เดี๋ยวใกล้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 เฮ้ย สงสัยต้องยิงเอา F อะไรวะเมื่อกี้ กำลังยิงอยู่เลย เกิดอะไรขึ้น <coughs> งงจัดเลยนะ เดี๋ยวนะตอนนี้เราต้องทำ ว่า เจ้าพ่อของเราอยู่ใกล้ๆนี่เองฮะทุกคนฮะ เปลี่ยนปิดทางมาฮอกปิดอันนี้ปิดอันนี้ 3 2 1 go ไปไหน ไปไหน นั่นแหละเนี่ยนี่อุ้ยเรียบร้อยแตก มาจอมล้างจอมผลาญก็แล้วกัน <laughs> ล็อกเป้าทิ้งไว้แป๊บอันนี้ มาเจอดีกัน โอ้ยโดนสอยทุกลำอ่ะบอก เลยใครอยู่แถวนี้โดนสอยทุกลำอ่ะบอกเลยเนี่ยโดยบายไอเนี่ย เฮ้ยเกลียดไอ้นี่สุดๆเลย มันจะทำอะไรปิดเลเซอร์อึ๊บอึ๊บ ชึบ นั่นนะไปเป็นโหมดเรดาร์อึ๊บ อันนี้แหละโหมดนี้แหละที่ผมถนัดในการยิง อึ๊บอันนี้ คนละรุ่นเหรอคนละรุ่นก็โดนไปซะ ไม่เจ็บ มีไปเนี่ย อุ้ยเก่งอะ เหมือนเก่งอะครับเหมือนเก่งอะครับปิ้วมาเร็ว ตูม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 เรียบร้อยแตกไปแล้วลำหนึ่ง เฮ้ยอะเด้เข้ามาใกล้อย่างนี้อันตรายอันตรายไม่ได้ไม่ได้ อันตรายเกินไป เอานะปิด อย่างนี้แล้วก็เลข4ไปดูจรวดที่ติดตามไอ้นี่ไปตุยบินผ่านเรียบร้อย อ่ะ ไม่ตังไม่ตายอีกเหรอไม่ได้อะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ไหว สงสัยต้องส่งคนกำลังรบไป บอกว่ามันยิงอะไรของมันวะน่ะทำไมมันยิงถี่จังวะ <laughs> แน่ๆตู้มไหม มีการตุ้มๆตามๆแล้ว คืออันนี้คือแบบ เคลียร์ นู่นใครวะนะ เดแถวนี้เยอะแยะฮะ มีเรือแดงเลย เราว่าเราเปลี่ยนอันดีกว่า เล่นอะไรดีเล่นอะไรดี ไม่มีอะไรให้เล่นเลยไม่มีอะไรให้เล่นเลย เรือก็ไม่อยากเล่ไอ้นี้ก็ไม่อยากเล่ไอ้นี่คืออะไรเล่อะไรเล่อะไรเล่เฮ้เล่เก๊เก๊เก๊น่าสนใจดีนี่ น่าสนใจดีนี่ อันนี้คืออะไรอยากได้เครื่อง เล่น นี่คือ ไม่ใช่เอาต้องควบคุมตรงนี้ ว่าอยู่ทำไมมันควบคุมไม่ได้ แต่ต้องเป็นไอ้ ยังไง คะ รถถังต่อต้านอากาศ มีเดียมแทง United States อังกฤษ อยากเล่นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิพูดถึงเพลงนี้ปุ๊บ เพลงนี้ต้องเข้ามาในหัวทันทีเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ UAV เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์มีแต่ United States มีอาวุธไหมเอ้ยมีอยู่อ่ะ เออเอาขึ้นไปดีแหละ Let's go อุ้ยมืด <gasps> เช้าแล้ว เอ้ยลืมไปมันมี night vision นี่หว่า ไม่ช่วยอะไรเลย ช่วยมันมืดอ่ะ เพิ่มความไปเร่ง speed เต็ม100เฮลิคอปเตอร์มัน spawn แถวนี้ได้นี่หว่า <laughs> spawn แบบ น่ารังเกียจอะ ไม่เคยเล่นมาก่อนอะเสียเฮลิคอปเตอร์ทำนี้ บอกเคยเล่นมาก่อน เอานะ เฮลิคอปเตอร์ใช้ พอเลิกจบจบเลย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  เอ้ยคลิปน่าจะยาวนานเอาเรื่องแล้ว ถ้างั้นก็ สว่างเกินปิดก่อน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย